สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักเข้าใหม่ครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ติดจองแล้วนะครับ ลูกค้าโอนมัดจำมาจองไว้แล้วนะครับ เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับ ครับลูกค้าเห็นรูปที่ทางท่าเรือก็ โอนมัดจำเข้ามานะครับ ผมพามาดูนะครับวันนี้ WA 320 รุ่น 5 ครับ หรือ 320 นะครับ ซีรีส์5ครับ ก่อนส่งมอบครับขอรีวิวกันสักหน่อยนะครับ ก็สวยดีครับรุ่น 5 ครับ รุ่นแบบใหม่ๆกลางเก่ากลางใหม่ครับ ดูภายในห้องคนขับกันนะครับ ครับในส่วนของเบาะนะครับตัวนี้เราหุ้มใหม่นะครับ คอนโทรลคู่น้ำมันนะครับ หน้าจอครับมีระบบตาชั่งนะครับ ครับซีรีส์5นะครับตัวนี้เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับวันแรกเลยก็พอดีลูกค้าก็โอนเงินมัดจำไว้นะครับ เราก็ขออนุญาตมารีวิวสักหน่อยนะครับ นี่ครับรุ่น 5 ครับขนาดบุ้งกีครับตัวนี้ก็อยู่ที่3คิวนะครับ ดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ขนาด6สูบมีเทอร์โบนะครับ เครื่องไดเรกธรรมดาครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ ระบบ ธรรมดาเลย ครับพัดลมระบายความร้อนหลังแบบไฮดรอลิกนะครับรุ่นใหม่ครับ นี่ ครับสภาพสวยเลยครับ ขนาดบุ้งกีนะครับ3คิวนะครับตัวนี้ขนาดยางก็เบอร์ 20.5 ขอบ 25 ครับเป็นไซส์กำลังเหมาะครับ สามารถตักงานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับ 6 สูบนะครับ มีระบบแอร์เย็นนะครับตัวนี้ นี่ครับมีแอร์เย็นเรียบร้อยเลยนะครับ ซีรีส์5นะครับช่วงนี้ก็มีนะครับรุ่น 7 เราก็มีจำหน่ายกันนะครับ ถ้าชอบรุ่นใหม่ขึ้นก็ทักทายทักมาถามได้นะครับผม นี่ครับมีหัวเก๋งมีแอร์เรียบร้อยนะครับ พี่ๆใดสนใจรถนอกนำเข้านะครับสภาพสวยๆนะครับมือ2นะครับ ราคาไม่แพงก็ สอบถามต้อมได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ชอบเครื่องจักรนำเข้าก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับมารีวิวก่อนส่งมอบครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ